สัมผัสดูดิ ไป
มาครับ มาแต่เฮ็ดงานครับ
เออ <laughs> มื้อนี้
ไง
มื้อนี้ไปยังมื้อนี้ มื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
ไปนอนเฝ้าเครนครับ
นอนเฝ้าเครน
ครับ
เป็นไดเครน
เขาเปลี่ยนสลิงใหม่ครับ
เอาเครนสอง
ครับ
คือสำบายแท้
สำบาย คือขี้อูนี่
โอ้ย ตาย
เบิดรอบก็ลงมา
แม่นบ่ บอกพี่น้องดู เครนเป็นหน้าตาจั่งใด บอกพี่น้องนะ
โอ้ย จักละพี่น้อง มันบ่คือตั้งเตาถ่าน
<laughs> เอาซะเลยวะ
มันก็สิคือมันมีบักตุ้มเตงลงมา
เออ อีหยังบักตุ้มเตงมาเดี๋ยว
แนวจับนะ ตุ้มเตง
สเปเดอร์น่ะ เออ ก็ต้องอธิบาย
เดี๋ยวบ้านเฮาเอิ้นบักตุ้มเตง
โอ้ บักตุ้มเตง แม่นบ่ ขวดถ่านไปมื้อนี้ ขวดถ่านไป
ขวดแล้ว
ขวดแล้ววะ เอาเบิด เบิดแล้วต้นคอนเทนต์บัดนี้
เอาไหมล่ะ
เอาไหม มื้อนี้เด้อ มื้อนี้ประมาณ
ออกกำลังกาย
ออกไปเดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปเผาถ่านเฮา ต้องได้คลิปด้วยมื้อนี้
บ่
แม่น
เออ บ่ถอนก่อนบ่ เป็นถ่านเว้ย ผู้ใดเป็นปลาน่ะสิเป็นถ่าน
โอ้ สิเป็นถ่าน โอ้ย หากิน
กับเตา
หากินง่ายเนาะ
ไม่ขีดไฟ กับไฟเราบ่ต้องเป็นหรอก ผู้ใดก็ได้
เอาพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยพาไปเบิ่งเด้อ เครนเป็นลักษณะใดของท่าเรือแหลมฉบัง พาไปเบิ่งจักหน่อย
หน้าลาวๆ
นี่ละคนขับเครน นี่ละ <laughs> หัวหน้าประดิษฐ์ อันนี้
เว้าอีหยังกัน
โอ้ ถ่ายคลิปได้เลย <laughs> บ่แม่นธรรมดาแน่ เปิดหนีไว้แล้วบัดนี้ โอ้ พระเอกซ่องกูไปแล้ว <laughs> เอาส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิพาไปเบิ่งเครนว่ามันเป็นหน้าตาจั่งใด บ๊ายบาย